อาจารย์ก็ฟ้องขับไล่เข้าไป แต่ถ้าในกครอบครองโดยสงบโดยเปิดเผยว่าจะเป็นเจ้าของ10 ปีต่อเนื่องสิทธิครอบครองปรปักษ์มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ระยะเวลาอย่างเดียว สิทธิครอบครองปรปักษ์ในกเนี่ยที่ครอบครองปรปักษ์ในที่ของอาจารย์เนี่ยจะต้องไปร้องต่อศาลในพื้นที่ เพื่อจะให้ศาลมีคำสั่งให้ออกโฉนดครอบครองปรปักษ์ศาลก็ต้องมีศาลก็ต้องตรวจพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อมต่างๆแล้วก็ต้องมีหนังสือแจ้งเจ้าของที่ตัวจริงอย่างแจ้งอาจารย์หมูบอกว่าเนี่ยมีคนที่จะขอครอบครองปรปักษ์ในที่ของคุณนะคุณลัคนา ถ้าอาจารย์ไปคัดค้านอาจารย์ก็ไปตามหมายศาลไปคัดค้านเราจะคัดค้านไหมถ้าอาจารย์ไปคัดค้านศาลก็ต้องดูค่ะว่าเจ้าของคัดค้านกับคนที่ครอบครองปรปักษ์นั้นพยานหลักฐานแค่ไหนอย่างไรถ้าเกิดพยานหลักฐานของคนที่เข้ามาครอบครองปรปักษ์ฟังขึ้น การครอบครองปรปักษ์ก็ครบองค์ประกอบ คุณสมบัติของการครอบครองปรปักษ์คือครอบครองโดยสงบโดยเปิดเผยหวังจะเป็นเจ้าของ10 ปีต่อเนื่องศาลก็มีคำสั่งว่าให้นายกน่ะได้สิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ออกโฉนดครอบครองปรปักษ์ได้นายกก็ต้องเอาคำสั่งศาลมาทำเรื่องโฉนดครอบครองปรปักษ์ที่ที่ดินอาจารย์หมูก็จะเสียที่ไปเลยทั้งที่ไปคัดค้านแต่เราหลักฐานไม่ครบไง เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ไปดูไปรักษาความเป็นเจ้าของในช่วงระ